ครับสาธุครับท่านวัชรีมีบุญนั่นเอง สาธุอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างแล้ว
ค่ะข้าพเจ้าดับผัสสะด้วยมรรคสีองค์ธรรมในระหว่างวัน แล้วก็ บางครั้งก็ดับผัสสะอย่างเดียวหนึ่งองค์อะค่ะท่านอาจารย์ก็สลับไปค่ะ ไม่ ก็ได้แต่ว่า อยู่กับอารมณ์ตรงไหนก็อยู่อารมณ์ตรงนั้น แล้วก็ไม่เอาตรงนั้นอยู่แบบนี้ค่ะ รักษา รักษาธรรมอยู่ตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็คืนบนอาสนะก็ ก็ก็ยังคงต้องใช้เรี่ยวแรงในการดับผัสสะด้วยมรรคสีองค์ธรรมเพื่อเต็มรอบแห่งการเจริญแบบนี้ แต่ก็ ไม่ไม่ไม่ได้หนักหน่วงค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
สาธุ
ธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมอยู่ฌานที่สองค่ะท่านอาจารย์ค่ะ เวลาเข้าสู่ระบบสัมมตนิยาม
สาธุ
ระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัพปริสภูมิ ระบบภูมิแห่งสัตบุรุษ เขาก็สงบระงับไปตามเอ่อสภาพธรรมตรงนั้นที่มีฌานฤาษีอยู่ด้วย นิดหน่อยอะค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ก็ดับไปแล้วก็ธรรมก็ไหล การวิตกวิจารก็ดับไปค่ะธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมก็สู่ฌานที่สองค่ะ ก็สงบระงับค่ะ เป็นสมาธิอยู่ตรงนั้นค่ะท่านอาจารย์ ก็บางครั้งก็ยังมีฟุ้งไปอยู่ แต่ก็กลับมาอีกแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ฌานที่สองค่ะ แล้วก็ แต่อยู่ในฌานที่สองก็ยังมีเวทนาค่ะ เวทนาที่แรงกล้า แต่ก็ น้อยลงกว่าเมื่อเมื่อวานนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ แล้วก็
สาธุ
ไม่ได้แยแสตกตรงนั้น แล้วก็ดับผัสสะด้วยมรรคสี่องค์ธรรมค่ะ ค่ะธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมเข้าสู่ทุกขมสุขเวทนาค่ะ ก็เกิดดับก็ไม่ได้แยแสค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ อยู่ตรงอทุกขมสุขค่ะ หมดหมดเวลาเมื่อคืนนี้ไม่ได้เดินมาค่ะท่านอาจารย์มาเดินตอนเช้า เพราะว่า เมื่อวานนี้มีภารกิจอะค่ะ ที่ต้องไปซื้อของแล้วก็หลายๆอย่าง ก็ไม่ได้มันไม่ได้ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้ตึงเครียดเหมือนเมื่อก่อนค่ะท่านอาจารย์ค่ะก็ดับผัสสะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือเมื่อไหร่เมื่อก่อน
ก็ที่ทำมาแล้วแล้วค่ะ ไปไปยึดปี เป็นผู้ที่ชอบวางแผนแล้วก็คาดหวัง คาดหวังวางแผนอย่างนี้ต้องให้ได้อย่างนี้คือต้องได้อย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วแบบนี้ ก็ก็ทราบข้อธรรมแล้วก็ปัจจุบันก็ไม่เอา บางทีก็ก็กลับมาอีกตรงอนุสัยเดิมๆก็คือ ก็คือไม่เอา ก็คือดับผัสสะอย่างเดียวค่ะ ก็ไม่ต้องไปคิด ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เห็นปัจจุบันก็เป็น นิจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสสมินะเมโสอตา เพราะเขาไม่เที่ยงค่ะท่านอาจารย์ อยู่แบบนี้ค่ะ
สาธุ นะ ก็เริ่มมาเข้าใจธรรม นะครับจากที่เข้าใจแล้วแล้วก็ปล่อยปล่อยไม่หมด เมื่อปล่อยไม่หมดก็ สภาวะ ที่มีในตัวตน ที่แท้จริงจึงเกิดขึ้นอีก นะครับเพราะว่าไม่สามารถ เดินมรรคทะลุทะลวงให้เป็นจุดสุดยอดได้คือสุดท้ายของการเดินมรรค นะมาติดอยู่เนี่ยตรงชั้นอเนชา ซึ่งเขาต้องเกิดตามนี้แหละ นะครับอันนี้ก็เกิด เมื่อท่าน สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เกิดผลขึ้นมาเมื่อเกิดผลตามเหตุปัจจัยที่สร้าง นะครับจึงทำให้ฌานเสื่อม ท่านไม่อยู่ได้อยู่ชั้นอเนชสมาบัติแล้ว นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพียงแวบเดียวนะครับก็ลงไป สู่ชั้นอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะแล้วก็ลงไปอยู่ชั้นการปล่อยวางธาตุ เพราะนั้นสภาวะของท่านจึงทรงอยู่ในสภาวะการปล่อยวางธาตุ เริ่มต้นจากการปล่อยวางธาตุ นะครับตัวตนที่ท่านเคยยึดมากมายมหาศาล จึงเริ่มเบาบางเบาบางแล้วท่าน ปล่อยออก ไม่ยึดไม่ติด จึงเป็นการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นอินทรีย์ภาวนาสูตรที่ท่านเคยดับได้ไวดุจกับพริบตาจึงไม่ปรากฏ จึงไม่ปรากฏ ตอนนี้เท่ากับท่านกำลังเริ่ม ในระบบของการปล่อยวางธาตุ นะครับนั่นคือสภาวะของการปล่อยวางธาตุที่ท่านบรรลุมาแล้วยังอยู่ตรงนี้ เนื่องจากรู้ตัวทั่วพร้อม ซึ่งเราให้ท่านอาจารย์คมคาย ไปฟาดท่านให้หนัก นะครับท่านอาจารย์จินตนาท่านอาจารย์วิรัต เป็นผู้ที่ให้กำลังใจ นะครับ ทั้งนั้นท่านยอมรับเพียงนาทีสุดท้าย ในการเดินมรรคที่ผ่านมาที่ท่านอาจารย์คมคายไปให้ ทำท่านในการใช้เวลาห้าสิบห้า ห้าสิบหกนาที นะครับ เป็นนาทีสุดท้ายที่ท่านยอมรับ ถึงเกิดสภาวะนี้ถ้าท่านไม่ยอมรับตรงนั้นนะ จะไหลลงไปอีกเยอะ นะครับ นั่นคือปัญหาแต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อท่านยอมรับแล้วทุกอย่างก็จะหยุดทันที นะครับเมื่อหยุดแล้วธรรมก็ไหลลงมาสุดอยู่ที่ การปล่อยวางธาตุท่านถึงเข้าใจในการปล่อยวางตัวตนที่ยึดทั้งหมด เริ่มวางลงวางลงไม่ยึด ไม่ไม่ใช่ใช้คำว่าข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ข้าพเจ้าชอบข้าพเจ้าก็เป็นอย่างนี้ก็เราก็บอกก็ท่านเป็นอย่างนั้นนะถูกแล้ว ที่ท่านมาปฏิบัติจะได้ไม่เป็นแบบนี้อีกจะได้ปล่อยวางตัวตนจะได้ไม่ยึด ก็ถูกแล้วไม่ได้ผิด นะครับแล้วก็ปามาเดินไม่รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนั้น ก็สามารถคลี่คลายได้ด้วยตัวท่านเองด้วยความเข้าใจ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านจึงไม่สามารถเดินมา ดับได้ จุดกระพริบตา นะ ก็ได้แค่การปล่อยวางก็ถือว่าดีแล้วปล่อยวางตัวตนปล่อยวางธาตุตรงเนี้ย นะเพราะว่าธาตุก็เป็นปัจจัยหลัก อย่างเมื่อท่านเข้าใจตรงนี้ตอนนี้ธรรมท่านจึงอยู่แค่ตรงนี้จึงไม่สามารถไปต่อได้ นะครับเราไม่บอกท่านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพื่อให้ท่านเรียนรู้ให้ท่านเข้าใจนะวันนี้ก็มาเปิดให้ท่านรู้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ไม่มีทางที่จะไปเข้าระดับชั้นธรรมเดิมได้เลยเพราะนั้นจึงต้องผ่านตรงนี้ก่อนอินทรีย์ภาวนาสูตร แบบอริยะ แต่การผ่านธรรมในระดับที่ฌานเสื่อมลงไปแล้วแล้วลงไปไม่สุดจะไม่เหมือนกับผู้ที่ ลงไปสุด นะครับ จะไม่เหมือนกัน เพราะนั้นในธรรมระดับนี้ครับท่านก็ผ่านก็แค่มีความรู้ความเข้าใจในฌานหนึ่งสองสามสี่ นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าอากาสานัญจายนะวิญญาณกิญจนะเนวสัญญานาสัญญายตนะได้อยู่ไม่เหมือนท่านพิกุลท่านพิกุลนี่ปูด ลงไปนะครับ ยังเข้าไม่ได้ นะครับมารู้ตัวนี่เราเฉลยให้ฟังแล้วท่านถึงมารู้ตัวตรงชั้นยถาภูญาณทัศนะสมาธิเพราะท่านลงไปอยู่ชั้นพระอนาคามี นะครับแล้วก็ค่อยๆปฏิบัติขึ้นมาแล้วเรามาเฉลยให้ฟัง แต่ทุกวันนี้ท่านก็ยัง นะครับ ยถาภูญาณทัศนะสมาธิเจอสายฟ้า ยังอยู่กับสายฟ้านะครับ ก็ต้องเดินมาขึ้นมานะของท่านก็เช่นกันแต่ของท่านอยู่ในชั้นการปล่อยวางธาตุ อยู่ตรงนี้หมายความว่าบรรลุแล้วแล้วอยู่ตรงนี้เพื่อจะขึ้นไปสู่ อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ ซึ่งจะดับได้ไวดุจกระพริบตาได้แหละ ทุกวันนี้ทำไม่ได้ นะครับ ทำได้ ตามแค่ ตามชั้นของ มรรควิธีเท่านั้น ซึ่งจริงๆต้องไวกว่านี้เยอะ หันปั๊บดับหันปั๊บดับหันปั๊บดับเห็นอะไรดับ ไม่กินดับตอนนี้ท่านไม่สามารถ นะครับช้าลง นะครับ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
มีอะไรจะถามหรือคิดว่ามันไม่ถูกต้องไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่มีค่ะข้าพเจ้าไม่มีค่ะ
ยอมรับตามความเป็นจริงไหมครับ ลังเลสงสัยเป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหาย อันตรายนะครับ เพราะนั้นมีก็บอกมีไม่มีบอกไม่มีไม่ใช่ความผิด นิวรณ์ห้าจึงครอบงำท่านอยู่อีกต่อไป เห็นไหมครับ เนี่ยแค่คำถามแค่ตรงนี้ ท่านบอกว่าไม่มีแต่พอเราถามท่านสิ ท่านก็ ลังเลสงสัยอีก ถ้าท่านตอบก็คือจบเลยไม่มีก็จบ นะครับ ไม่มีให้มันสุดๆไม่เข้าใจก็พูดไปเลยไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นท่านก็ยังจะมีอยู่ นะครับจึงไม่สามารถทะลุทะลวงออกให้ได้อีกครูบาอาจารย์มาออกให้ แต่ท่านก็ไม่เข้าใจในทริคของครูบาอาจารย์ ก็บอกแล้วรู้ก็ดับ ไม่รู้ก็ดับเข้าใจก็ดับ ไม่เข้าใจก็ดับ เพราะลังเลสงสัยจะอยู่ถึงสังโยชน์สิบ ยังไงก็ไม่หมด แต่ที่ให้หมดนี่คือหมดในระดับนี้ ที่ครูทบที่ครูบาอาจารย์ดับคือระดับแต่ละระดับสมาธิแต่ละระดับฌานแต่ละระดับ ที่มาทะลวงให้เอาออกให้เนี่ย เพื่อความสมบูรณ์ในองค์ธรรมของแต่ละท่านนะครับ ไม่ใช่มาถามเล่นๆนะเพราะฉะนั้นท่านยังไม่ถึงวิมุตติท่านจึงไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจ ก็บอกแล้วไงรู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับพอใจก็ดับ ไม่พอใจก็ดับ เข้าใจก็ดับไม่เข้าใจก็ดับนั่นคืออภิชฌาและโทมนัส นั่นคืออภิชฌาและโทมนัสทำไมพระองค์ถึงตรัสเรื่องอภิชฌาและโทมนัสทำไมตรัสถึงเรื่องอาการทางจิต ความพอใจไม่พอใจและให้ละความเผลอ นะครับ นี่คือหัวใจหลัก ที่ติดอยู่ในบ่วงมาร นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในคำพระองค์เมื่อไม่เข้าใจปุ๊บ ศึกษาตามครูบาอาจารย์ครูอาจารย์บอกเลยให้ทำตามหมดท่านก็จะกลายเป็นผู้ว่าง่าย ถ้าท่านเป็นผู้หัวดื้อ ก็จะเกิดปัญหาอีก นะครับเพราะฉะนั้นเราทำกันเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ลงนรกในชาติเปรตวิสัย ที่ปฏิบัติกันอยู่นะ และสิ่งที่สูงกว่านั้นคือบรรลุพระนิพพาน ที่ปฏิบัตินี้คือไม่ให้ลงนรกในชาติเปรตวิสัยก่อนนะอันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่งเลยนะ เพราะถ้าทำไม่ถูกต้องทำไม่ดีลง ยกตัวอย่างไปสิ ครูบาอาจารย์ที่มีอยู่ใครล่ะ ทำเพื่อไม่ให้ลงนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยที่ปฏิบัติกันอยู่และผลที่สูงกว่านั้นคือเข้าพระนิพพาน เห็นไหมครับเพราะนั้นเราไม่ได้ไม่ได้ปลอดภัยจากนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยนะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้หมด ไม่ว่าท่านจะปฏิบัติต่อหรือไม่ปฏิบัติต่อจะเดินมรรคต่อหรือไม่เดินมรรคมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้หมดยิ่งออกไปเป็นปุถุชนยิ่งง่ายกับนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย เพราะไม่มีเกราะกำบัง ไม่มีพระธรรมหล่อหลอม เห็นไหมครับยิ่งอันตรายมากกว่าเพราะจะหลุดไปโดยไม่รู้ตัวการปรามาสจะสูงขึ้น นะครับแต่อยู่กับพระองค์ปลอดภัยมากกว่า นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมีมรรควิถี ที่จะทำให้เกิดสัมปชัญญะ นะครับสัมปชัญญะคือองค์หลัก มาจากไหน ก็มาจากองค์ปัญญา องค์ปัญญามาจากไหน นะครับมาจากสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะทั้งระบบ นะครับรวมเอาองค์สภาวะทั้งหมดที่ท่านเดินมรรคมา นะครับ แล้วก็ผ่านวิตก วิจารผ่านเวทนาสามมา ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง เห็นแล้วเข้าใจแล้ว นะครับ จึงเรียกว่าสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นองค์ธรรมที่ เกิดความอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงตรัส ประกอบด้วยสัญญาเวทนาวิตก นะครับ เพราะนั้นในองค์สัมปชัญญะนี้จึงอยู่ในระบบ ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง นะครับตามอริยสัจสี่มรรค นะเพื่อให้ผู้เดินมรรคปลอดภัยจากอันตราย นะ จากกรรมทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านจึงมีโอกาสสมบูรณ์เหมือนกันเราก็เหมือนท่านนั่นแหละเราพลาดเราก็ล่วงเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าท่านมีสัมปชัญญะคอยคุ้มครองอยู่การเดินมรรคที่ถูกต้องอยู่ ท่านจะพลาดได้ไงยกเว้นท่าน ไปไหลตาม กรรมใหม่ นะครับไปตามกรรมใหม่ ก็เรียบร้อย นะครับ แต่ถ้ามีสัมปชัญญะอยู่โอกาสก็ยาก นะครับ นี้วันนี้พอเข้าใจไหมครับท่านวัชรี
ค่ะพอเข้าใจค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เพราะนั้นก็อย่าท้อถอยในการเดินมรรคนะครับ สิ่งที่ หล่อหลอมท่านมาแล้วเนี่ย ท่านก็มีคุณวิเศษแล้ว มีสิ่งที่เป็นของดีกับตัวท่านแล้ว นะครับเหลือเพียงนิดเดียว แต่ มารยังไงก็คือมาร กิเลสยังไงก็เป็นกิเลสเหมือนกันเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราทุกๆท่านที่เดินมรรคอยู่เนี่ย ลงสู่หลุมเพลิงฐานเพลิงให้ได้ นะครับนั่นคือหน้าที่เขา แต่หน้าที่ของความเป็นอริยะของครูบาอาจารย์ พูดถึงวิมุตติแล้วมีหน้าที่สกัดกั้นป้องกัน ฉุดกระชาก นะครับ ให้ทำทุกวิธีทางเพื่อให้ท่านเข้าสู่วิมุตติญาณทัศนะ อย่างน้อยต้องได้ถึงวิมุตตินี่คือหน้าที่ของครูบาอาจารย์ ซึ่งไม่ต้องการ ผลตอบแทนใดๆนะครับเพราะฉะนั้นมารจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ท่านเป็นปฏิปักษ์ต่อธรรมพระองค์ คิดเล็กคิดน้อย และใช้สัญญาเดิมๆเข้ามาตลอดเวลา นะครับ เพื่อให้ท่านหลงกลเขา เป็นเหยื่อล่อให้เขา นะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ นะครับ ทั้งทั้งที่ทำท่านก็เดินมาดีๆนั่นแหละ เพียงแวบเดียว ใช่ไหมครับเพียงแวบเดียวที่ท่านขาดสัมปชัญญะ ขาดการเดินมรรค ที่ถูกต้องแวบเดียวเนี่ยไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับทุกคนได้หมด ได้หมดเลยนะไม่ใช่เฉพาะท่านวัชรีนะ เป็นได้ทุกท่าน นะครับท่านดูท่านพิกุลมาดีๆ ใช่ไหมล่ะ ท่านวนิดาก็มาดีๆก็หล่นไปได้ไง แล้วก็ยังมีอยู่นะยังไม่รู้ว่าจะระเบิดอีกเมื่อไหร่ นะครับ อันนี้ท่านก็ มาอยู่ตรงเดียวกันละจุดเดียวกันละ ใช่ไหมครับ มาอยู่จุดเดียวกันแต่ว่าของท่านอยู่ในชั้นอเนชสมาบัติ แต่มาอยู่ที่เดียวกัน ใช่ไหมเริ่มต้นที่เดียวกันแล้ว นะแต่ของท่านบรรลุมาแล้วในเรื่องของการปล่อยวางธาตุแต่ของท่าน วานิดายังไม่บรรลุ นะครับแต่ท่องพระสูตรแล้วบรรลุพระสูตรแล้วก็เหลือแค่ ลมอาสาสะปัสสาสะดับ เพราะนั้นจะมีความต่างตรงลมนี่แหละ แต่ของท่านที่ผ่านมาแล้วท่านวัชรีผ่านมาแล้ว ไม่ได้จะไปต้องดับแบบท่านที่ยังไม่ผ่านธรรมอย่างท่านวนิดาเนี่ยจะต้องลมดับ ตามระบบพระองค์เป๊ะ แต่ของท่านไม่ใช่ของท่านนี่พอเข้าสู่ระบบ รู้ตัวทั่วพร้อมในระบบ สัมปชัญญะถูกต้องแล้วเขาจะผ่านแบบไปเลย นะครับ และท่านจะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อบรรลุ นะครับก็จะสามารถเข้าสู่ระบบการดับ แบบอินทรีย์ภาวนาสุดแบบอริยะได้ จะคนละเวอร์ชัน เพียงแต่รู้สัมผัสรู้แต่เขาต้องเต็มร้อยแห่งการเจริญเหมือนกัน พอเข้าใจไหมแบบนี้
ค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเข้าใจค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ
ขอน้อมกราบ
ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่าน วัชรีมีวันเอกแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
น้ำท่านว่า
น้อมๆกราบอนุโมทนาสาธุค่ะน้อมๆกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
เป็นสิ่งที่